ฝนตก สวัสดีครับผม
รถผมยังไม่เสร็จเหรอ
ยังเลยครับ
ผมมาเอารถเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยครับผม
ยังไม่เสร็จเหรอ
ล้อออกอยู่นะ
โอ้มาเจอฝนพอดีเลย
ฝนตก
ผมเอานั้นมาให้ใส่ให้ด้วยนะ
อะไรนะ
กา
ฮะ กากอะไร
ดโซ่อะ
อ๋อ
ใส่อันนี้มันมีตรงกลางเลยใช่ไหม ผมจะใส่หน้าหลังอีก ใส่3ตัวเลยอ่ะ
ทำไมใส่เยอะ
มันโอบโซ่ดี
โอ้ตัวเดียวก็พอแล้วให้แต่มันดีๆหน่อย
ฮะ
ให้มันดีๆหน่อยตัวเดียวก็พอแล้ว
ซื้อมาแล้วนน ครับ ใส่ให้หน่อยนะ
น็อต ตอนเราถอดนะซื้อน็อตมาด้วยไหมนี่
เฮ้ย
แล้วค่อยบางทีมันจะเป็นสนิมแล้วมันขันขาด ทำไง
มันไม่ได้จับกับ roller เด้
ฮะ
มันไม่ได้จับกับ roller ทำมานี่นะใหม่เลยแป้นน่ะ
ฮะ
ทำแป้นใหม่เลยแล้วก็เชื่อมติดเลย
ไม่ตรงนั้นมันก็เป็นเจาะรู
ฮะ
แล้วก็ขันเอา
เหรอ
เกี่ยวเอา
ตับเกลียวเอาเหรอ โอ้ผมหนักเลยอ่ะ พาไปดูนั่นน่ะ รถกระบะใคร
ผม
ฮะ โอ้พามาดูกระบะชายใหญ่ โอ้ ทำให้ใครเนี่ย
ใช่
ใครเอง ดำได้ไหมเนี่ยดำได้ไหม
อะไรนะ
ดำได้ไหม
ไม่รับไม่รับ
เอา
เอาไว้แค่ไปวิ่งเหล็กวิ่งน้ำมัน
อ๋อ
ซื้ออะไร
เอาไว้วิ่งเหล็ก ทำไมไม่เอาดำด้วยอ่ะ ตรงนี้พาดเหล็กหนาได้เลย โอ้ ไฮลัก ซื้อมาเมื่อไหร่เนี่ย
มา ประมาณ10 วันนี้แหละ
เหรอ ได้มา แพงไหม เหรอ ได้มาจากไหน
ลำพูน
สวยไหมเนี่ย
แกให้มา
ฮะ
แกให้มาใช้แหละ เพราะว่ามีตังค์เมื่อไหร่ค่อยมาให้แกไม่ได้ตังค์แกให้มาเลย
เนี่ย
แกให้มาใช้เราแกว่าเราไม่มีรถใช้
โอ้ยแหะ ยังไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะ
ก็จะเอาคันนี้เสร็จอะเราไปทิ้งไว้ที่ราชบุรีไว้ให้เขาวิ่งซื้อน้ำมันซื้ออะไรนะเขาไม่มีรถใช้ วันนี้ไปซื้อน้ำมันก็เอาหกล้อไปซื้อ
อ๋อ
ไปซื้อกับข้าวเอาหกล้อไปซื้อ
เออ
เดี๋ยวเอาคันนี้ไปซื้อมาให้
ทำไมไม่เอาโฟวินไปให้ใช้อ่ะ
โควินมันตีนโตมันเหมือนเดิมแหละโควินก็ขับหกล้อดีกว่า
<laughs>
ให้เกี่ยวข้าวโอเคอยู่
เออ มารอบนี้ โล่งเลยเนาะ
ตัดไปแล้วตัดไปข้างหน้าข้างหลังตัดไปแล้ว
รถ ตัดแล้วเหรอ เอาแล้วรถไอ้พวกนั้นไปแล้วบ่
รถไหน
ไอ้ที่เอามาทำ ขนตู้ ขนลมอ่ะ อันนี้เหรอ อ๋อ
เขาบอกพวกนี้
ก็พอเตะโล่งๆเลย โอ้ตกแรงเว้ย มาถึงฝนตกเลย ถ้าต่อดัมรถกระบะดัมอ่ะประมาณเท่าไหร่
น่าจะมา85,000
85,000พร้อมของเลยนะ ใช่ไหม ทำไมไม่ใส่ดัมไปเลย ทำไมไม่ใส่ดัมไปเลยเนี่ย
รีบไปใช้
ฮะ
รีบทำ
อ๋อรีบเอาไปใช้ ทำสีอะไรเนี่ย
สีขาวนี่แหละ
ใช้เวลากี่วันเนี่ย
นะ
กี่วันแล้วเนี่ย
2 วัน
ทำ 2 วัน โอ้เร็วเถอะวะ2 วัน ช่างปั๊บจัดให้ แต่เราก็เห็นใส่แบบนี้นึกว่าดำได้เนาะ เนี่ย เอาไว้บรรทุกหนัก ขนเหล็กขนอะไรครับ
ทำเหล็ก คือตั้งแต่3 มิลนะแต่พื้น3
ฮะ
มิล
โอ้ ผมเห็นเขาทำก็สวยเหมือนกันนะแบบเนี้ย
ทำน้ำเดี๋ยวซื้อไม่ได้
ไม่เขาไม่ทำดำนะเขาทำอันนี้แหละ เห็นพวกโฟร์ใหม่ๆเขามาทำกันนะ
ก็ฟอร์ดมาทำเป็นกระบะมิเนียมก็
เออ
หาข้างมิเนียมประมาณสัก20
สวยเลยอ่ะ
เซนเองมั้งหาข้างเตี้ย
อ่าใช่ใช่
ฟอร์ดโฟวิว
เออ
ตรงนี้ทำแบบไหนดิน
ฮะ
ข้างล่าง
ไม่ต้องทำหรอก
เอาวันนี้เลยบอก
อืม
ใช่ไหม
สวยเลย
ใช่ไหม
ใช่ แบบนี้เลยสวย
ก็จะดักแก๊ส มาข้างไปเลย
อ๋อใส่ราวข้างนะ ใส่เลนเลยปะ
แล้วเสร็จรีบทำรีบเสร็จ เลย
อ๋อใส่แป๊บมา
ฝนตกอีกแล้ว
อันนี้เข้ามาทำอะไรนะรถ
ทำไง
บดรถอะไรนะรถเกรดนะ
เขามาเทคอนกรีต
บอ
ในหมู่บ้าน
โอ้ เออ ผมถามหน่อยไอเชื่อมแบบเนี้ย ทำไมของผมทำไมมันติดดีจังเลย
ติดอยู่ไหน
ลวดมันติดอ่ะ มันไม่ออกอ่ะ มันเพราะอะไรเพราะเราไม่จุ่มน้ำยาไหมเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยว
ทำไมอ่ะ
อันนี้ก็ไม่จุ่มมา2 เดือนแล้วเนี่ย
เหรอ ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
แล้วมันติดเพราะอะไร
ที่เป็นที่ หัวด้วยหรือเปล่า ขนาดลวดกับขนาดหัวทิปมันคนละครับมัน
อ๋อ ครับ
ไม่เท่ากันหรือเปล่าหรือว่าก็เป็นที่หัว แต่จุ่มน้ำยาก็ดีนะพูดถึงจุ่มมันก็ช่วยได้แหละ
หัว ใช่ไหม
ใช่ แต่มันก็ไม่ถึงกับขนาดว่าติดบ่อยนะ
อืม แต่อันนี้มันใหญ่เนาะไอตัวดันส่งมามันจะดันดีมั้งเนาะ แต่ถ้าอันนั้นคือผมแบบ เชื่อมทูบด้วยเชื่อมอันนี้ด้วยนะ
มันหลายอย่างเลย
อ่า
เอาแบบตัวใครตัวมันไปเลย
อ๋อ ผมซื้อมา6,000 บาทอ่ะ
เราไปคิดหลายอย่างมันก็ไม่ไหวกัน
อืม ก็เลยถามชายใหญ่ดูหน่อยชายใหญ่เขามีประสบการณ์ในพวกนี้เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ผมซื้อใหม่
CO2 อ่ะ
ตัวสีเทา
ฮะ
ใช้เหลือแรง
ได้ใช้ไหม เนี่ย
เนี่ย
ฮะ อ๋อนี่เหรอ
พานา ตู้พานาโซนิก
โอ้
แรงเลยเชื่อมพักคอได้เลย
อันนี้ของอันไหน ของอันนี้เหรอ อ๋ออันนี้ พอนอโซนิก ตู้เก่าบ่
นะ
ตู้มือสอง
ไม่สอง
เท่าไหร่นี่
30,000มั้ง
30,000
ขึ้นมาสภาพนี้เลย
อ๋อ นี่ลวดเท่าไหร่นี่
เกือบ 0.9
0.9มันก็ไม่ใหญ่ดีว่ะ ขดเท่าไหร่เนี่ย
900 กว่าแล้ว
900อ่ะ
ซื้อเท่าไหร่ประมาณนี้
ไม่แพงเลย
นะ
ไม่แพง ใช้ดีเลยใช่ไหมตัวนี้
ใช่ดี
แล้วไอ้ตัวนั้นล่ะ
พัดมา
อ๋อพัดมา ไม่ตัวนี้
อันนี้ไลลอน
ไลลอน ดีไหมเชื่อมเท่านี้
ก็ดี
ใหญ่เท่ากันไหม
เชื่อมงาน ที่ไม่หนามากอะไลลอนมันจะนิ่ม
อ๋องานไม่หนาตัวนี้
ใช่ มันก็เชื่อมได้หนาก็เชื่อมได้แต่ว่าถ้าจะเชื่อมหนักๆมันสู้พวกนี้ไม่ได้ไง
อ๋อสู้อันนี้ไม่ได้ อืม ไวร่อน
เวโปเชื่อมดีนะ
เวโปนะ
เชื่อมดี
ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่ หลายหมื่นกันนะเวโป
อ๋อ อันนั้นเชื่อมงานหนักได้เลย
ได้เลย
เทียบตัวนี้ได้เลย แต่ตัวนี้แน่นอนกว่าเนาะ
แน่นอนกว่า
ดูอะใหญ่มากเลย มาตรฐานเลย โอ้โหเชื่อมอย่างเยอะเลยธรรมดาให้ไหนเนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ตัวนี้เสียเหรอ
ใช้ได้
อ๋อซื้อมาคู่กันเลย
ใช่คู่กันเลย
อ๋อ
วันนั้นซื้อมา3ตัว กับไอ้ตู้อาร์กอนในตู้นึงตู้ใหญ่
30,000วะใช่ใหญ่
30,000
ได้มาตัวนี้ด้วย
ใช่
พร้อมใช้งานเลย
ครับผม
โอ้ถ้าซื้อใหม่มันไม่แพงวะ
โอ้ไม่ใช่7-8 หมื่นดีกว่า
7-8 หมื่นวะ
สภาพขนาดนี้ก็ดีแล้ว
เนาะ
ตัวนี้ยังใหม่เลย
ตัวนี้ยังสวยอยู่เลยเนี่ย นี่ก็สวยเลย โอ้ สวยเลยอะ ใช้ไฟ220ไหม ไฟ
ตัวนี้
สามเฟส
สามเฟส
โอ้ตัวนี้สามเฟสเลยเหรอ โอ้
180
แล้วตัวที่ใช้นั่นน่ะ สามเฟสเหมือนกันไหม
เฟสเหมือนกัน
แต่พวกนั้น
เฟสเดียว
เฟสเดียวได้
ใช่
เฟสโปรได้
ครับ
โอ้นี่ไฟสามเฟส โอ้มาตรฐานเลยนี่ซื้อจากโรงงานมั้งนี่ ซื้อมาจากโรงงานบ่
ซื้อร้านไปอย่างเงี้ยมีขาย
บ่
นะ ปลั๊กไฟนะ มีนะที่ลองกันดู พวกปลั๊ก power
จิ้มเข้าตรงไหนนี่ อ๋อ
มีทุกเสา
เออ นี่ เดี๋ยวเลย
ทุกเสา
เออ มันง่ายเนาะ เสียบสบายเลยอะ โอ้ฝนตกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน